คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ วันศุกร์เลิกงาน เพื่อนไปปาร์ตี้ แฟนไปเที่ยวกับแก๊ง แต่เรากลับบ้านมาเจอกับกำแพงสีขาวที่ว่างเปล่า นั่งดู Netflix คนเดียว กินข้าวคนเดียว แล้วในใจก็แอบกระซิบว่า เฮ้ย ทำไมกูต้องอยู่คนเดียววะ แล้วความรู้สึกเหงาเหงาเศร้าเศร้าๆ มันก็ค่อยๆ คืบคลานเข้ามา ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เคยรู้สึกแบบนี้ วิดีโอนี้อาจจะเปลี่ยนความคิดของคุณไปตลอดกาลครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุขในชีวิตนะครับ ช่องนี้จะเป็นเหมือนเพื่อนซี้ที่จะมานั่งคุยเรื่องราวต่างๆ ในชีวิต ที่ทำให้เรามีความสุขขึ้นในทุกๆวัน สำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอยู่คนเดียวให้เป็น โดยไม่รู้สึกโดดเดี่ยว เพราะเชื่อไหมครับ โลกนี้มีคนเป็นล้านล้านๆคนที่กลัวการอยู่คนเดียว กลัวความเงียบ กลัวความเหงา แล้วก็พยายามวิ่งหาใครสักคนตลอดเวลา แต่จริงๆ แล้วการอยู่คนเดียวอย่างมีคุณภาพ มันคือสุดยอดวิชาที่จะทำให้ชีวิตคุณโคตรแกร่งเลยล่ะครับ เอาละครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกัน ผมขอรบกวนคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องสุขในชีวิตด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้ โอเคครับ คำถามแรกที่อยากให้ทุกคนลองคิดตามก็คือ การอยู่คนเดียวกับความโดดเดี่ยวมันเหมือนกันไหม หลายคนอาจจะคิดว่าก็เหมือนกันใช่ไหมเหรอ แต่ในความเป็นจริงมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ การอยู่คนเดียว being alone คือสถานะทางกายภาพ เช่น เราอยู่ในห้องคนเดียว เราไปเที่ยวคนเดียว คือการที่เราไม่มีใครอยู่ข้างๆ อันนี้คือเรื่องปกติครับ แต่ความโดดเดี่ยว loneliness คือความรู้สึกครับ มันคือความรู้สึกว่างเปล่าในใจ ความรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจ ทั้งๆที่เราอาจจะนั่งอยู่ท่ามกลางคนเป็นร้อยๆ ก็ได้ ลองนึกภาพ คุณกำลังนั่งกินบุฟเฟ่ต์กับเพื่อนๆ ที่กำลังคุยกันเรื่องการ์ตูนที่คุณไม่รู้จัก คุณยิ้ม แต่ข้างในมันว่างเปล่า นั่นแหละครับ คือความโดดเดี่ยวที่แท้ทรู แล้วทำไมเราถึงกลัวการอยู่คนเดียว นักจิตวิทยาบอกว่า ส่วนหนึ่งมันมาจากความกลัวการถูกทอดทิ้งครับ เราถูกสอนมาตั้งแต่เด็กว่าต้องมีเพื่อนเยอะๆ ต้องมีสังคม การอยู่คนเดียวเท่ากับไม่มีใครเอา ซึ่งมันไม่ใช่เลยครับ ผมอยากให้ทุกคนคิดใหม่ว่า การอยู่คนเดียวมันคือช่วงเวลาพิเศษที่จักรวาลมอบให้คุณ เพื่อได้กลับมาคุยกับตัวเอง ได้ทำความรู้จักกับตัวเองอีกครั้ง การอยู่คนเดียวคือโอกาสทองที่จะได้ถามตัวเองว่า จริง ๆ แล้วกูชอบอะไรวะ กูมีความฝันอะไรวะ เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา เราอาจจะใช้ชีวิตตามคนอื่น ชอบในสิ่งที่คนอื่นชอบทำในสิ่งที่คนอื่นบอกว่าดี จนลืมไปแล้วว่า ตัวเองต้องการอะไรกันแน่ เอาล่ะ พอเข้าใจพื้นฐานแล้วคำถามต่อมาคือ แล้วจะทำยังไงไม่ให้รู้สึกโดดเดี่ยวล่ะ ผมได้ไปค้นคว้ามาแล้ว พบว่ามันมีงานวิจัยและหลักการทางจิตวิทยาที่น่าสนใจมากครับ งานวิจัยของศาสตราจารย์จอห์นคาชิโอโป แห่งมหาวิทยาลัยชิคาโก ซึ่งท่านได้ศึกษาเรื่องความโดดเดี่ยวมาทั้งชีวิต ท่านบอกว่าความโดดเดี่ยวจริง ๆ แล้ว คือสัญญาณเตือนภัยของสมองครับ เหมือนกับที่สมองส่งสัญญาณเตือนว่า หิวหรือกระหายน้ำเพื่อให้เราไปหาอาหารหรือน้ำมาเติมเต็ม ความโดดเดี่ยวก็เช่นกันครับ มันเตือนว่า เฮ้ย แกกำลังขาดการเชื่อมต่อกับคนอื่นนะ แต่มันไม่ได้แปลว่าเราต้องออกไปหาใครสักคนเดียวนั้น มันแปลว่าเราต้องทบทวนครับ เราต้องทบทวนว่าเรามีการเชื่อมต่อที่มีคุณภาพบ้างหรือยัง ตัวอย่างง่ายๆเลย บางทีเรามีเพื่อนเต็ม Facebook แต่ไม่เคยคุยกันจริงจังเลย หรือเรามีแฟน แต่รู้สึกว่าคุยกันไม่รู้เรื่อง นั่นแหละครับ คือการเชื่อมต่อที่ไม่มีคุณภาพครับ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือ เปลี่ยนจากปริมาณเป็นคุณภาพครับ คุณอาจจะไม่มีเพื่อนเป็นร้อย แต่ขอแค่มีเพื่อนสนิทแค่คนเดียวที่คุยกันได้ทุกเรื่อง นั่นคือการเชื่อมต่อที่มีคุณภาพแล้วครับ ลองนึกภาพเพื่อนของคุณอาจจะไม่ต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลา แค่ตอนที่คุณท้อแท้ แล้วคุณหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วรู้ว่ามีเพื่อนคนหนึ่งที่พร้อมจะรับสาย นั่นแหละครับ คือความรู้สึกไม่โดดเดี่ยวที่แท้จริง มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยแล้วครับ เทคนิคอยู่คนเดียวแบบโคตรคูลโดยไม่รู้สึกโดดเดี่ยว ผมมีเทคนิคง่ายๆ ที่คุณสามารถเอาไปใช้ได้เลยครับ 1. ชวนตัวเองไปเดท ใช่ครับ อ่านไม่ผิด ลองนึกภาพว่าคุณกำลังจะไปเดทกับคนพิเศษสักคน คุณจะทำอะไร คุณคงจะแต่งตัวดีๆ ไปกินข้าวร้านอร่อยๆ ไปดูหนังที่อยากดู ทีนี้ลองทำแบบนั้นกับตัวเองดูครับ ชวนตัวเองไปเดท ไปกินข้าวร้านที่อยากกิน ไปดูหนังที่อยากดู หรือไปเที่ยวคนเดียว ลองใช้เวลาแบบนี้กับตัวเองดูครับ แล้วคุณจะค้นพบว่าการเดทกับตัวเองมันสนุกกว่าที่คิด 2. เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับสิ่งที่ตัวเองรัก ถ้าช่วงนี้รู้สึกว่างๆ ลองกลับไปหาความฝันวัยเด็กดูครับ ตอนเด็กคุณชอบวาดรูปไหม ชอบเล่นดนตรีไหม หรือชอบอ่านหนังสือ ลองกลับไปทำสิ่งเหล่านั้นอีกครั้งครับ การได้ทำสิ่งที่รัก มันจะทำให้คุณรู้สึกมีคุณค่า และความรู้สึกว่างเปล่ามันก็จะหายไปเอง 3. หาตัวละครลับที่พร้อมรับฟัง บางทีการอยู่คนเดียวมันก็เหงาเนอะ ไม่มีใครคุยด้วย ลองหาตัวละครลับมาเป็นเพื่อนดูครับ เช่น คุณอาจจะหาตุ๊กตาหมี หรือปลูกต้นไม้ หรือเลี้ยงปลา แล้วก็พูดคุยกับสิ่งเหล่านั้น ฟังดูตลกใช่ไหมครับ แต่นักจิตวิทยาบอกว่า การได้พูดระบายความรู้สึก มันช่วยลดความเครียดได้จริงนะ 4. ลองเปลี่ยนการอยู่คนเดียวให้เป็นการเรียนรู้ แทนที่จะนั่งดู TikTok วนไปวนมา ลองใช้เวลาอยู่คนเดียวเพื่อพัฒนาตัวเองดูครับ ไปเรียนคอร์สออนไลน์ที่คุณสนใจ ไปเข้ายิมคนเดียว ไปหอสมุดคนเดียว เมื่อคุณโฟกัสกับการพัฒนาตัวเอง เวลาจะผ่านไปอย่างรวดเร็ว และคุณจะภูมิใจในตัวเองมากขึ้น จนไม่มีเวลามานั่งเหงาเลยล่ะครับ เป็นยังไงบ้างครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะทำให้ทุกคนเห็นแล้วนะครับว่า การอยู่คนเดียวไม่เท่ากับการโดดเดี่ยว การอยู่คนเดียวมันคือของขวัญ คือโอกาสที่เราจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีอิสระ และได้ทำความรู้จักกับตัวเองมากขึ้น ผมอยากให้ทุกคนลองเปลี่ยนความคิดใหม่ จากที่เคยกลัวการอยู่คนเดียว ลองเปลี่ยนมาเป็นการตั้งตารอที่จะได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองดูครับ เพราะเชื่อผมเถอะครับ คนที่จะอยู่กับเราไปจนวันสุดท้ายของชีวิต ไม่ใช่แฟน ไม่ใช่เพื่อน แต่คือตัวเราเองครับ ดังนั้นจงรักตัวเองให้เป็น อยู่กับตัวเองให้เป็น แล้วความสุขมันจะตามมาเองครับ ก่อนจากกัน ถ้าคุณดูวิดีโอนี้แล้วได้ไอเดียดีๆ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมข้างล่างนี้หน่อยนะครับว่า คุณอยากจะลองทำอะไรคนเดียวเป็นอย่างแรก แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ และถ้าคุณยังไม่ได้ subscribe อย่ารอช้า รีบกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องสุขในชีวิตด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ